สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้พี่น้องมื้อนี้พาพี่พี่น้องมากินเมนู อุ๊บไก่พี่น้องอุ๊บไก่ครับผมเป็นเป็นเมนูแบบ บ้านๆนี่แหละครับเป็นเมนูท้องถิ่นพี่น้องผมว่าเป็นเมนูท้องถิ่นครับผมส่วนมาก แถวทางอื่นผมก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่ครับผมแบบนี้วิธีการผมก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ อาจสิแปลกตาจักหน่อยพี่น้องมันสิเป็นไก่ใต้น้ำกับบ่แม่นพี่น้องเพราะว่าผมใส่เครื่องพะโล้เข้าไปนำพี่น้องครับผม มันสิเป็นพะโล้กับบ่แม่นพี่น้องเพราะว่าผมใส่พริกแกงเข้าไปนำมันเลยเป็นกำกึ่งพี่น้องผมว่ามันเป็นเมนูท้องถิ่นครับผมแถวบ้านผมเฮ็ดกินจังซี่ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องอยากลองเบิ่งก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ กะ เครื่องกับบ่มีหยังพี่น้องมีแต่ข่าตะไคร้แล้วก็เครื่องพะโล้เนาะไม้พะโล้นี่พี่น้องแล้วก็ พริกกระเทียม แล้วก็มีพริกแกงใส่ซีอิ๊วดำใส่พี่น้องรสดีผงชูรสเกลือพี่น้องน้ำปลาครับผมซ้ำนี่แหละพี่น้องที่ผมเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละครับรับรองพี่น้องเราก็ใส่อันนี้น้ำเด้อพี่น้องเด้อถั่วน้ำครับถั่วดินพี่น้อง ถั่วบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับแซ่บๆคือเก่าครับพี่น้องครับสำหรับหนุ่มสกลแล้วจัดให้คือเก่าพี่น้องพี่น้องอยากกินก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคล้ายๆพะโล้พี่น้องแต่ว่า มันมันมันใส่หัวข่าพี่น้องใส่หัวข่าใส่ตะไคร้ คล้ายๆไก่ใต้น้ำพี่น้อง แต่กะบ่เป็นไก่ใต้น้ำพี่น้องเอ้ยอะหยังก็สร้างบ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ารับรองได้พี่น้องแซ่บแน่นอนครับผมลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออยากให้พี่น้องได้ซิมเบิ่งครับเลยเฮ็ดให้ พี่น้องเบิ่งนำครับ เป็นเมนูแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ยง่ายๆครับผมง่ายๆใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปนำเด้อพี่น้องเด้ออยากแซ่บกะ ใส่นะออกเป็นเอามันสิเป็นรสชาติแบบออกไปทางหวานนิดๆพี่น้องแต่บ่หวานแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าหวานได้อะแต่แต่บ่ถึงกับว่าหวานแบบ แห้งพี่น้องเอ้ามาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องรับรองได้พี่น้องแซ่บครับผมเป็นผมว่ามันเป็นเมนูท้องถิ่นพี่น้องแถวบ้านผมก็เฮ็ดกินจังซี่ แต่ทางอื่นผมบ่รู้นะว่าว่าว่าพากันเฮ็ดบ่พี่น้องครับเอาผักอันนี้ก็เป็นผักเอามา ประกอบไปซื้อล่ะครับพี่น้องครับมามาพี่น้องก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะมาแซ่บๆน้ำผมครับมื้อนี้ขอชิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยหอมๆเครื่องอันพะโล้พี่น้องเอ้ย บ้าพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ที่พี่น้องเห็นที่ผมเห็นให้พี่น้องเบิ่ง ผมก็บ่ได้เอาหยังเติมเลยเด้ครับ แบบพอดีเป๊ะเลยพี่น้องลงตัวเลยครับกับไก่ก็ใช้ไก่หยังก็ได้พี่น้องไก่พันธุ์ก็ได้ไก่บ้านก็ได้อยากให้ดีก็ต้องเป็นไก่บ้านพี่น้องแซ่บ เปื่อยๆเลยครับอืม อืม ส่วนมากเขาเจ้าเฮ็ดเป็นกับแกล้มพี่น้องเมนูนี่แถวบ้านผมนะ มันแซ่บพี่น้อง ลงตัวขนาดนี้พี่น้องเอ้ย หอมเครื่องเทศพริกบ่ต้องตำเด้อครับพี่น้องพริกอะทุบพอให้มันแตกๆแล้วก็ใส่เลยครับ อืม กระเทียมคือกันพี่น้อง เนื้อเป็ดเนื้อไก่เนื้อหมู เฮ็ดได้เบิดพี่น้อง น้ำบ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อใส่ให้มันพร้อมท่วมตอนก็พอ ครับประมาณเอาพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บครับผมพี่น้องครับโอ้ยรับรองได้พี่น้องเลย พี่ลองมือนะพี่น้องเลย เฮ็ดตามผมเลยครับ ได้ออกมาหน้าตาจังซี่แน่นอน ใส่ซีอิ๊วดำน้ำด้วยพี่น้องเด้อทั้งหอม แล้วข้าวสวยได้พี่น้อง แล้วข้าวเจ้าก็ได้คือกัน คือจังพะโล้นี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่แปลกตรงมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเข้ามา เป็นเมนูลูกผสมพี่น้องเอ้ย เป็นเมนูท้องถิ่นผมว่า อาจจะไปลองเฮ้ย อยู่ไกลอยู่ไกลผ่านไปผ่านมา มาแซ่บน้ำผมครับพี่น้อง <coughs> ผู้ใดเคยกินเมนูนี่คอมเมนต์บอกผมได้พี่น้องเด้อ อืม อืม แซ่บพี่น้องเลย ครับพี่น้อง ผมอยากให้พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดว่างๆก็อยากกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อเมนูนี่ ผมรับรองได้เลยพี่น้องบ่ผิดหวังครับผมแซ่บ อืม มีหมกถั่วน้ำเด้อพี่น้อง ถั่วแซ่บครับ ไก่ตอนใหญ่ๆนะพี่น้อง อืม กระดูกโคตรแข็งเลยพี่น้องเลย มันเป็นไก่เหนียวพี่น้องเลย ผมหาไก่บ้านให้บ่ได้พี่น้องเลย หายากคัก ช่วงนี้ แซ่บๆพี่น้องเลย มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้มันหอมอีหลีพี่น้องเลย หนังพี่น้อง นัวขนาดพี่น้องเลย มาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆผม คักเลยพี่น้องเลย ข้าวเหนียวกับติดมือพี่น้องเลย ครับพี่น้อง ชัวร์พี่น้องเลย มาเด้อพี่น้องนะ กินแซ่บๆของผมเลยครับทำยังไงน้ำกันคือเก่าครับ พริก จุดนี้ผมมีข้าวพี่น้อง ข้าวอยู่อย่างเดียวแล้วครับพี่น้องครับ ข้าวเดียวเบิร์ดครับ <laughs> อืม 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 แซ่บพี่น้อง อืม คักพี่น้อง อืม ข้างเปื่อยดีดีพี่น้องเลย อืม คักขนาดพี่น้อง เกี่ยวอย่างเดียวพี่น้องเลย ครับพี่น้อง ก็คือรสชาติบ่ต้องเฮ็ดคือผมว่าก็ได้บ่ต้องเฮ็ดหวานนิดๆก็ได้พี่น้องกะ ออกไปทางนัวๆเข้มๆหยังก็ว่าไปแล้วแต่คนมักนะพี่น้องเนาะก็ชิมเบิ่งแล้วก็ปรุงเอา แต่ว่าโดยหลักการแล้วเมนูนี้มันต้องเฮ็ดให้เป็นแบบนี้พี่น้อง ผมก็เป็นคนบ่มักหวานเด้พี่น้องแต่ว่า เมนูนี้ผมก็เฮ็ดมันหวานสักหน่อยบ่แม่นว่าหวานแห้งพี่น้องให้รู้สึกว่ามีความหวานหน่อยนึงนะ ถั่วไหมพี่น้อง ถั่วใส่หน่อยใส่หลายก็ได้เด้อครับถั่วนี่ ผมใส่ประมาณสิบบาทเนี่ยพี่น้อง จังแซ่บ พี่น้องเอ้ย ลาบงัวมาแลกก็บ่เอาเด้อพี่น้องตอนนี้แซ่บครับ อืม ครับพี่น้องเอ้ย อืม ครับพี่น้อง แซ่บครับผม บ่ผิดหวังพี่น้อง ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คือจังผมเฮ็ดนั่นล่ะครับตามนั้นเลยพี่น้องเป๊ะรับรอง ให้พี่น้องเฮ็ดตามนั้นรสชาติเดียวกันกับผมที่กินอยู่ตอนนี้เลยพี่น้องพี่น้องที่รู้เลยว่าผมตัวเลยว่าผมเบาอีเหรียญอีหลี ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งบ่เสียหายครับผมรับรองบ่ได้ถิ่มแน่นอนพี่น้องไม่ได้สิเบิดทำเฮ็ดแล้วพี่น้อง บ่มีว่าสิกินบ่ได้พี่น้อง ลองเบิ่งครับเอ้าอิ่มพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ยเกือบเบิดพี่น้องอันนี้เหลือแต่กระดูกเอาไว้แห่นแล้วครับพี่น้องครับอ่า เอา แซ่บอีหลีเมนูมื้อนี้ก็เป็นอุ๊บไก่เนาะพี่น้องเนาะแบบเมนูท้องถิ่นพี่น้องเอาง่ายๆซะเป็นเมนูท้องถิ่นเนาะที่ผมเอามาฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้แซ่บๆนำกันอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ เอา หนุ่มสกลก็ขอฝากไว้เด้อครับพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งแล้วมัก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเด้อครับพี่น้องครับเอาการกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกลบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผมขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามเขามาคอมเมนต์เขามาเบิ่งคลิปเนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ผมเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับอ่ะมื้อนี้หนุ่มสกลลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ